โอเคครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมช่วงนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom เลยนะครับผมสวัสดีครับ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  ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มากับรถ Tyrant นั่นเองนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับผมก็เคยมีคนขอมาเนาะแต่ว่าไม่ได้ทำให้เนาะก็เลยมาทำให้แล้วตอนนี้ก็อยากจะบอกว่ารถมันสวยมากครับดูดิมาดูดูดู นี่ดูดิ รถสวยจัด สวยเวอร์สวยเกิน ดู ป้าเดี๋ยวดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะมา ก็จากที่ผมลองสัมผัสมาครับ Tyrant นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างดีครับนี่เป็นไงดีทุกคลิปอะไอ้เหี้ยคลิปไหนมีบอกมันไม่ดีบ้างอะ เป็น ดู เดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับเดี๋ยวลองขับให้ดูเนาะเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวมาลองวงเลี้ยวกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ ดู แต่รู้สึกว่ารถมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าแบบว่าความเร็วอะมันจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไม่รู้เพราะอะไร จริงแต่ว่าถามว่าขับสนุกไหมก็สนุกนะจริงสำหรับผมแล้วเอาไว้เล่นแบบในโค้งอะไรเงี้ยสนุกแล้วมันแหละ อุ้ยชน แต่ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินกับรถมาเท่าไหร่รู้สึกว่าความ feel มันการขับเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับทุกคันที่ผมเคยลองขับมาเนาะ แบบเวลาการเบรกอะไรเงี้ยมันต้องใช้แบบให้ถูกอ่ะ ไม่งั้นมันขับไม่รู้เรื่องอะนะ ดูแต่ถามว่าเลี้ยวคมมันก็คมนะเลย ดูดิ <coughs> เฮ้ยเฮีย ตามเฉยเลยงงนี่ดู แล้วขับได้นะครับความเร็วก็เข้าโค้งกันมา160เนาะดู เดี๋ยวลองเล่นถ้าซอกซอยแถวๆนี้แหละครับ เฮียเข้าได้ไหมนี่เข้าได้ ก็ดูนะครับไปประมาณนี้ดู แรงมาก ดูแล้วเนี่ยต่อไปวงเลี้ยวหน้านะดูนะ ดูถามว่าดีไหมก็ดีนะมันรถไม่ค่อยปัดเลยเวลาเข้าโค้งอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก สุดๆอ่ะจริงดูนี่ดู นี่กดคือเลี้ยวได้เลยอ่ะอันเนี้ย ดีจริงดีจริง ดูอันนี้ปัดละอันนี้ปัดละ ปัดเพราะว่าผมเร็วไป แต่ยังไงก็แท็กน่าจะดีกว่าครับ จริงไม่เสียมันพูดกันไม่ได้ครับเพราะว่ารถแต่ละคันมันมีข้อดีข้อเสียที่มันไม่เหมือนกันอ่ะ เชี่ยกูขึ้นมากูลงไง ลงนี่ จริง ถามว่าสำหรับแบบอันนี้รถคันนี้น่ารู้สึกว่าเมืองโลเพจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ราคา จริงแต่อาจความเร็วจะวิ่งแรงกว่านี้ไง แต่ถามว่ามันดีไหมก็ดีแล้วนะจริงทรงโคตรสวยอ่ะโคตรโคตรเท่อะ ดูดิดูดิ ไปวงเลี้ยวน่าจะลอง test ให้ประมาณนี้แหละจริงก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับคุณดู ไป มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับผมว่า Tyrant คันนี้มันจะทำความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยครับว่าความเร็วอาจจะไม่เยอะ เท่ากับที่แบบคนอื่นต้องการไงเพราะเมืองนี้อาจจะล็อกความเร็วหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าสมมติถ้าไปเมืองอื่นน่าจะแรงกว่านี้แล้วครับผม อาจจะมี2526บวกๆไปแล้วนะจริงไปดู ความเร็วก็ขึ้นเร็วนะเร็วเร็วใช้ได้เลยนะ พอมาถึงประมาณ2ช่วง200กว่าๆเนี่ยมันเริ่มตันแล้วรู้สึกเหมือนน่าจะโดนล็อกความเร็วหรือเปล่านะ ดูดิ พอมาถึงประมาณสักช่วง200เนี่ย210กว่าเนี่ยเริ่มตันแล้ว เด้อ อันนี้ขนาดลงเนินนะยังนั่นเลย แต่เพราะว่าความเร็วมันถึง200นี่เร็วมากเลยนะไม่ใช่ไม่เร็วเร็วมากเลยอะ โอ้ยเฮียบังหมดกูเลยได้ออกจากพื้นที่ safe zone เฮียเนี่ย เด้อ นี่นะคนดูเพราะ แล้วคนที่ความเร็วสูงสุดมันได้ไม่เยอะเนาะ แต่สมมติถ้าไปเมืองอื่นอาจจะได้เยอะกว่านี้ไงจริง แต่ต้องเข้าใจด้วยแหละเพราะว่ารถมัน ไม่รู้อะพูดไม่ถูกเหมือนกัน พื้นฐานรถมันอาจจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่ามันก็เลยได้แรงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จี น่าจะมีประมาณนี้ครับคนดูก็ เดี๋ยวมาดูสูตรจูนกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงเนาะนี่นะฮะสูตรที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยถามว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรยังไงล่ะก็เป็นสูตรที่แบบว่าใช้กับ ถามว่าเกือบหมดทุกคันไหมก็ไม่ครับแล้วแต่บางคันที่ผมนั่นแล้วกันเนาะ แต่ว่าผมก็ใช้สูตรประมาณนี้เยอะอยู่เกือบทุกคันแหละ ก็ประมาณนี้ครับสูตรก็ประมาณนี้ครับผมสมมติถ้าใครชอบก็ฝากลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับจริงๆแล้วไปเมืองอื่นแรงกว่าเมืองนี้แน่นอนครับผมการันตีได้เลย จริงก็เจอกันครับผม see you บ๊ายบายหาบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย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 เจอกันครับผม